สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะประจำวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับว่าไม่ได้แจกมา สอง วัน ก็คือวันที่ ห้า กับวันที่ หก เนื่องจาก ไลน์บิน <laughs> บินไปแล้ว ไม่รู้บินไปไหน โอ้ย ก็แจกใหม่ค่ะ สร้างไลน์ใหม่แจกใหม่ก็ ใครที่ยังไม่เคยได้นะคะ ก็ขอให้ได้ในไลน์ใหม่ ส่วนใครที่ ได้ไปแล้วก็ดีใจด้วย การแจกมันก็ จะมีที่ ได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกติ บางคนอาจจะ ได้ สองสามวันได้ครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะอาทิตย์หนึ่งได้ครั้งหนึ่ง ก็ ก็ถือว่าได้ แต่บางคนก็คือไม่ได้เลย อันนี้ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ วันนี้ มีไลน์ใหม่ ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิปมีบอกวิธีการทัก วิธีการรับก็มีบอกก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้การแจกเหมือนเดิม เวลาที่สามารถรับได้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า กิจกรรม กิจกรรม ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ
วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่เก้าสี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป